ในขณะที่เจ้าสิงโตน้อยตัวนี้กำลังนอนหมดสติอยู่ ก็ได้มีพวกอีแร้งเป็นจำนวนหลายเติบ เข้ามารุมตัวมันด้วยความหิวโหย แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อีแร้งตัวนี้ก็ได้เงยหัวขึ้นมาด้วยความสงสัย มันยืนซึงอยู่เหิงเติบและได้หันไปดูข้างหน้า จึงได้เห็นว่ามีหมูป่าที่กำลังวิ่งมาใส่พวกมันอยู่กุ่นๆด้วยความเร็วเป็นจำนวนมาก จนทำให้พวกมันพากันแตกตื่นและได้บินหนีไผหนีมัน
วืดอีกแล้ว
หมูป่าตัวนี้มันได้มาพร้อมกับทีโมนจอมป่วน
สักวันฉันจะต้องชนร้ายถูกให้ได้ว่าต้องเสร็จฉัน
ซึ่งท่าทางพากันเสดิร์ดสดิ้งและซุกซนเอา
ไม่รู้ทำไมนายจริงจังกับมันนะ
แค่คิดว่าถ้าชนถูกคงสะใจ
มากๆ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองก็ได้เดินเข้ามาหาเจ้าสิงโต
<gasps> ไม่นะลูกสิงโต
นั่นไม่ใช่สิงโต
ถ้างั้นลงไปดูซิตัวอะไร
ไม่ใช่สิงโต แค่นกขนฟู
ดูยังไงก็สิงโต
บอกว่าไม่ใช่สิง ขอส่องใกล้ๆก่อน
ในเมื่อทีโมนเขาไม่เชื่อว่าเป็นสิงโตเลยได้เข้าไปสำรวจดูใกล้ๆ
โทษนะ ฮ่าเอาละไหนดูซิว่าเราเจออะไรเข้า
เขาจนสะดุ้งขึ้นเบิดแหง
สิงโตจริงด้วย วิ่งหนีเร็วพุมบ้าพุมบ้า
รอด้วยเดี๋ยวทีมอนเดี๋ยวทีมอนเดี๋ยวนั่นมันก็แค่ลูกสิงโต
เดี๋ยวมันก็โต
นี่ก็ได้ปะเราเลี้ยงเขาไว้เถอะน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 ะฉันสัญญาจะพาเขาเดินเล่นทุกวันถ้าเขาเรี่ยราดฉันจะเก็บเองฉันจะ
จะกินนายจนอึราดละไม่ว่า